เสื้อไปโดนอะไรมาคะ
โดนเพื่อนเล่น Happy Birthday ครับ
Happy Birthday วันนี้นะคะ วันนี้เรามา ทานอาหารที่ร้าน
ครับ เรือนหยก
เรือนหยกกันนะคะ
ของขวัญ
เด็กเพิ่งตื่นนะคะ เวอร์เกิน
เพราะกูนัด
ไงบ้างครับ
อร่อย
กูนัดไว้แต่ไม่จริงๆแล้วว่ากูเห็นบรรยากาศป้ายหายกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> หิว
เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวครับ
พูดอะไรกับกูเนี่ย กูทิ้งไว้บ้างก็ได้
อาหารยังมาไม่ครบนะคะ <laughs>
เกิดไปไหน บำรุงลูกกูก็บำรุงเลย บำรุง
ดูสภาพ
เนี่ยแถวละสามไงหนึ่งสองสาม
อาหารอยู่ตรงหน้า
เอ้ยเสร็จแล้วขอเป่านะขอเป่าเนี่ย ขอเป่าขอเป่า
เป็นมีมองหน้ามีหน่อย <laughs> มาได้ดีมาได้ดี
หอมอ่ะ
หันหน้าดีหันหน้าดี
โอ้อากาศดีมากเลย
Birthday to you Birthday to you Happy birthday Hey
ท่านส่งจริง
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกไอเฮียหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮียเป่า
Birthday
Happy birthday
Happy birthday อย่าเพิ่ง
Happy birthday ป้าอวยพรก่อน
อวยพรก่อน ปีนี้อายุสิบสามแล้ว
แก่
โตขึ้นแล้วนะลูกอยู่มหนึ่งแล้ว ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะ ตั้งใจเรียนหนังสือขอให้เป็นที่รักของทุกคน เชื่อฟังพ่อแม่ ไม่ดื้อไม่ซนสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆสาธุ
Happy
Birthday to you
ไม่เอาเลย ไม่ได้เป่าเลยทีน่ะ
เออ ลงเลย
โอ้โหตรงกลางมากพี่ออน
เออลงเลย ลงเลย เออ
อ๋อมั่นใจว่าสายตาจะดี เปลี่ยนนะหนึ่งสองสาม
ครึ่งเลยครึ่งครึ่งเออ นี่สี่คนพอดีปลาไม่กิน
หนูไม่กิน ไม่เกิดกิน
เสร็จแล้วครับ
พอป่ะ
โอเค
กินก็ได้กินนิดเดียว
พอแล้วสี่ชิ้นพอ
ขี้เกียจกินกินก็ได้กินนิดเดียว
อ่าตักด้วย
อ่ะผ่าตักยังไงให้ได้
เดี๋ยวไม่สวยนะ
ทำให้สวย
เอาใต้ล่างเอามือประคอง
ใช้มือด้วยใช้มือ
ของหวานไงของหวาน
มือหนึ่งประคอง ประคองชิ้นนั้น ประคองชิ้นที่เราตัก มืออีกข้างหนึ่งประคองอยู่ เออเออนั่นแหละ
อ๋อ
เอา
ที่มือเฮีย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจับประคอง
เดี๋ยวนะอ้อน ต้องจับต้องจับ
ข้างข้างข้าง
ประคอง
ต้องจับตรงนี้
ข้าง ข้าง
จับข้างจับข้าง
มันสู้
ให้มันให้มันให้มัน
เอา เอา
อ่าโอเคพอได้พอได้
ไป
What is this?
ๆไม่มีไม่มีขี้
อ่าลูก
ไส้มะพร้าว
มือเฮีย ไม่มีขี้มือเฮียก็มีขี้มือกบเฮียแหละ
ไส้มะพร้าว
อุ้ยมะพร้าวด้วยอ่ะ
ประคองด้วยกัน
ประคองซื้อจากคำว่าประคองลูกประคองมากๆลูก
สวยมากค่ะ
มันสู้
เป็น
โอ้โหชิ้นนี้
ๆขอเซขอเซเอง
โอเค
ชิ้นนี้ที่เธอฝันยัง
พอบีแล้วจมูกเลยอ่ะ
เสร็จ
แล้วจมูก
ชิ้นนี้ที่สงสัย
ขอบคุณค่ะ ประคองลูกประคองกินประคองอีกฝั่งลูก
พี่เซนพี่เซนไม่งั้นชิ้น ชิ้นนี้จะของใครแล้วนะทำดีๆมีบทเรียนแล้วยกขึ้นมาหน่อย
มือเลอะช่างมันมือเลอะช่างมันเช็ดได้
นั่นไงกูว่าแหละ
ชิ้นนี้สวย
ทำไมไม่แทนที่จะเอาไอ้ด้านในอะคว่ำ
ชิ้นสุดท้ายของกบี ใครจะให้กบีสวยสุดอ่ะกินไปเรื่อย
จะเป็นเนื้อมะพร้าวนะคะ จริงๆมันมีแบบแมคคาเดเมีย
จริงต้องเอาไอ้ด้านเนี้ยคว่ำไม่ใช่เอาด้านนี้คว่ำ
ทำไม่เป็น
มือเช็ดได้มือเช็ดได้เออ โอเคได้อยู่
ๆเออเสื้อเลอะ
นั่นไงกูว่าแหละมันต้องเลอะ
ตัวที่สองละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลอะหมดเลย
That
ได้ได้
that ช่วยแกะ
มันจะไม่เป็นไรเฮียแกะคนเดียวได้
ได้นะ
ช่วยแกะ
<laughs>
โอ้ยของ กล่องคุ้นๆนะ กล่องมันคล้ายๆที่ เค เอฟ ซี เลย
อ่ะ
กล่องเก่า
เอาถุงเกียร์เรามาใส่ขยะ นะ
ระวังกล้องระวังกล้อง
อ่ะพี่อินเก็บขยะลูก
อ้อม
พี่อินเก็บขยะ
ทุกคนเก็บขยะ
เออเก็บขยะลงไป
มีกล้องอยู่นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวหล่น วางพื้นดีกว่าไออิน
มันแกะง่ายแปลกๆ
ก็คุณแม่ไม่อยากให้รัดเยอะไงเดี๋ยวต้องช่วย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
อ่า อ่า
เอ๊ะ
แล้วมะ
ที่เหลือไม่ต้องเปิดหรอก
ห่อกลับไปใหม่
ดูดู
ทำได้ละ
โอ้ถุงกุชชี่ด้วยอ่ะถุงกุชชี่ด้วยถุงกุชชี่ด้วย ตื่นเต้นใช่ไหม
ไอ้ดูสิ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไร
แบบ ถุง
หยิบขึ้นมา
เขาเคจะอิสึนะ ต้องเงียบๆแต่กลัววายไม่ได้มันได้ยิน
อ่ะอันนี้ของใครต่อคะเฮียอินยกลงให้หน่อยอ่ะ
ของ มาม่าครับ
อันนี้
เยี่ยน
อันนี้มันไม่รู้นี่หว่า
กล่องญี่ปุ่นอีกแล้ว
อันนี้เก็บเก็บเส้นเอาขยะ
กล่องเดียวกันหมดเลยนะ
อีเก็บขยะด้วยอิน
ใส่ถุงด้วยลูก
ขยะเฮียด้วย ที่พื้นอ่ะมีเปล่า
Packing label Packing label
ว่าสันเหรอ
เอาซื้อว่าสอนให้ทำไม เอ๊ะ
ไม่น่าละกล่องทำไม
เอ๊ะ
อ่าหรือ
ไบวินไบวิน
กระเป๋า รองเท้า
ขาวโอโม่
ไหนดูสิ
เสื้อขาวโอโม่
นี่แต่ดำดำ ดำและดำ
เนื่องด้วยเรามากินข้าวข้างนอกนะคะเราก็ต้องเบาๆหน่อย
แล้วสุดท้ายของเฮอิน หนักมาก
เสื้อขาวโอโม่
มาก หนักมาก
โอ้โหนี่ของน้องเหรอ
หนักมากด้วย
ทำไมมีโบสวยเลยอ่ะ
เบาๆดิ
ซื้อจากเซ็นทรัลเนี่ย
ว้าว ว้าว
โอ้ดูแกะดิไม่ถนอมเลย
ไม่เอาโบออกก่อนเหรอลูก
เอาออกไม่ได้
น้องผู้อยากมีส่วนร่วมนะคะ
อย่าประหยัดด้วยค่ะเธอ
เหมือนเหมือนจะดีนะช่วยแกะเปล่าช่วยฉีก
เดอะมอลล์อ่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่แล้วอ่ะ
เอ๊ะ
ทายก่อนทายก่อน ทายก่อน
โอ้ยไม่ทายไม่รู้หรอก
ทายก่อน
ใครนุ้ย
โมสไหนนุ้ยบ้าน
ไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ยหนักขนาดนี้
ตุ๊กตาใบวิน
เออ
เฮ้ยตุ๊กตาไม่มี
ตุ๊กตาบาร์บี้แน่เลย
ตุ๊กตาบี
โอ้ยบาร์บี้
ตุ๊กตาบาย
เก็บขยะ
อุ้ย
โอ้ยเบาๆลูก
โอ
เบาๆลูกมั้นหนัก
ระวังแตกระวังแตก
ยไอโมแน่เลยอ่ะ
มันหนักมันหนักลูกมันหนัก
ระวังแตกระวังแตก
ทำไมทำได้นะ
เฮ้ยอิม อะไรอ่ะ รักที่สุดรักที่สุดในโลก
เริ่มมา เริ่มมา
ที่สุดเลย
รักที่สุดในโลก
รักทำไงรักทำไง
รักใคร
รักที่สุดในโลกรักเฮียอิม รักที่สุดในโลก
จริงเหรอ
อ้าว แล้วของของพ่อไม่ชอบเหรอ
ชอบ
ของของพ่อไม่ชอบเหรอ
แต่รักน้อยที่สุด
ฮะ
รักน้องโอ้โห
This is name เรียกพี่สิบไปไหนอ่ะ
จาเดดูอีโอโด
รู้ได้พี่สิบแล้วนะ
บาบีเน
ใช่ไหม
โกคูโบ
เอ๊ะ
นะฮะพ่อมีเพลงประกอบด้วย
อ๋อเรื่องปกติ
กูอาย
มันไม่ดีเหรอ
เรื่องปกติก็ได้ปกติไง
มันตัดต่อ ดีปะ
รักน้องที่สุดละ
มันน้อยที่สุดละ
โอบีเอาเงินมาโอบีกัน
อ้าวแล้วของพ่อไม่รักของพ่อนี่อยากได้ใจจะขาด
ผมมารักด้วยแต่ว่าอันนี้ตื่นเต้นมากกว่า
อันนี้
แต่รักของโกบีนะ
เอา
ไม่รู้
ครับ
ไอ้นี่อย่าพึ่งนะอันนี้ต้องข้างนอก
โอ้โหการสามมิติอ่ะโกบีไม่เคยคิดว่าโกบีจะทำ
อุ้ยสามมิติ
โชว์รูปดิโชว์รูปดิโชว์รูปก่อนโชว์รูปก่อน
พอได้ปะ อ้าว มันไม่ยิ้มเลยอ่ะ
ทำได้ทำได้
ผิดผิดอันปะเนี่ยมันจะเอารูปเซลฟี่
อ๋อ ก็ว่าถ่ายรูปไปถ่ายวันเกิดนี่นะ
อุ้ย
อ่านแล้วเหรอ
อุ้ย ยังไม่อ่านเลยเอาแต่ใจเงินเงินมากกว่า
อ่านแล้วเหรอ อ่านสิ
ลองสิ
ห้าร้อย เอาไปส่งความสุขนะคะ ยินดีกับผู้จัดการเรียนที่สอบเข้าสวนกุหลาบได้มหนึ่งแล้วนะโตขึ้นอีกปี โตขึ้นอีกขั้นขอให้สุขสมหวังกับทุกสิ่งอย่างตั้งใจเรียนสุขภาพแข็งแรงไม่ดื้อนะรักๆที่สุดแล้วก็มีเก็บพี่บ่อยมากเลยนะ
ถ่ายเมื่อวานนะจ๊ะถ่ายเมื่อวานรูปถ่ายเมื่อวาน
ล้างสดล้างสด
ล้างวันนี้
ล้างสด อันต่อไปนะครับของเนเน่นะครับแต่ว่าวันนี้เนเน่อยู่บ้าน
หนูอาเซ็กซี่
อู้
ใจเย็นใจเย็นเขา
ใจดีใจดี
แกะโบก่อนแกะโบออกก่อนดีไหม
เผื่อเขาเป็นของสำคัญ
เออ
ของสำคัญเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนให้
ถือว่าเป็น
เดี๋ยวเพิ่งนะ
คุณมีดาว
มันใช้ดึงใช้ดึง
เผื่อเขาเป็นโฉนดที่ดิน
ปึ๊กออกมา
เผื่อเป็นสร้อยทอง แกะในมือสั่น
ไม่ ดึงอย่างนี้เปิดอย่างนี้ไปทางอื่นไปทางอื่นอย่างนี้ เออดึงลง
อ้าวแล้วอาหารนะ
แล้วอาหารเลยเหรอ
โอ้ย อุ้ย พอดีเลย
ให้ ให้ให้พ่อ
ตกใจ
ให้พ่อ
โอ้ย สมทบทุนสองพันห้า
ไหนดูซิอะไร
สองพันเขาสนใจแค่นี้ครับ
ลองทำอะไรกันเนี่ย
ที่เหลือไม่สนใจแล้วครับ สนใจสองพันครับ
หันหน้าถ่ายหันหน้าถ่ายรูปหน่อยครับ
อยากได้
เอาสนใจของไม่ไม่สนใจของใครแล้วสนใจของเนยนั่นแหละจบ
อะไรอ่ะไม่เอาอะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
เป็นไงชอบไหมของขวัญ
ชอบครับชอบของเนยสุดเลยครับ
เป็นไงปีนี้กี่ขวบแล้ว
ปีนี้สิบสี่ครับแล้วก็แกล้งครับสิบสามครับ นี่
สิบสามขวบแต่ปัญญา เละอุตส่าห์ไม่แกะไม่ตื่นเต้นเลย
เออว่าอะไรกระเด็นใส่หน้าแบบ
ไม่ดีใจเลยอ่ะหนูไม่ดีใจ
มันจะได้เห็นหน้าจนไม่ได้เห็นหน้าฟ้าไง
เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
เอ้ย ครับบ๊ายบาย
แต่เพิ่งแก่นะหนูจะไปหา ติ๊กต็อก นะ
ใช่
โอเคหนูขายเลย
Happy birthday, yeah, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.